มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก การลอบสังหาร ผู้บำเพ็ญเพียรยากจะถูกลอบสังหาร เนื่องเพราะพวกเขาเกิดความตื่นตัวต่อพลังชีวิตเป็นพิเศษ จ้าวล่าเยี่ยมีใจกระบี่กระจ่างแจ้ง ย่อมตื่นตัวยิ่งกว่า แต่ขณะที่นางเดินเข้าอารามพรตไม่เห็นมีปัญหาใด มิใช่เพราะว่านางจิตใจเลื่อนลอยนึกถึงศิษย์ของเหลียนซันเยี่ย หากเป็นเพราะขบวนพยุหะนี้ปราศจากความคิดฆ่าฟันอันใด หากแต่ชืดชาหลอมรวมเข้ากับภูเขาแม่น้ำ ยากจะพบเห็นได้ ขบวนพยุหะที่สามารถเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตของฟ้าดิน จากนั้นหลอมรวมเข้ากับฟ้าดิน นับเป็นฝีมืออันแยบคาย มีแต่ค่ายสำนักที่มีพื้นฐานอันลึกล้ำค่อยกระทำได้ เสียงกระบี่ลั่นดังขึ้น ขับอารามพรตที่รกร้างจนแดงฉานทั้งแถบ คล้ายกับม่านสนธยามาถึงก่อนกำหนด ทั้งจุดต้นไม้ใบไม้ในหุบเขาลุกไหม้ขึ้นมา กระบี่ไม่คำนึง พุ่งย้อนไปมาด้วยระดับความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ฟาดฟันเป็นเส้นสายรอบกายของนาง คล้ายจะฟันอากาศธาตุให้แยกออกจากกัน เส้นสายอันแน่นหนา ถี่ยิบ ถักทอเป็นฉากกั้นชั้นหนึ่ง อารักขานางอยู่ภายใน จ้าวล่าเยี่ยทราบดีว่าผู้ที่กล้าลงมือต่อตนเองต้องไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดา ตัวเองไม่ใช่คู่มือของอีกฝ่าย ความเชื่อมั่นต่อตัวเองและความหยิ่งยโสไม่ส่งผลกระทบต่อการวินิจฉัยของนาง นางไม่คิดค้นหาศัตรูจากนั้นจู่โจมใส่ แต่ว่าใช้ท่ากระบี่ป้องกันตัวเป็นอันดับแรก นี่ไม่ใช่ท่ากระบี่ในเคล็ดกระบี่ก้าวตาย หากแต่เป็นท่ากระบี่ที่จิ่งหยางจินหยินคิดค้นขึ้นจากญาณวิเศษของอารามจันวารี ว่ากันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับไหมฟ้าที่เป็นหนอนพิสดารชนิดหนึ่ง นี่เป็นคำกล่าวของจิ่งจิ่วเมื่อตอนถ่ายทอดท่ากระบี่นี้แก่นาง โฮ่ นี่เป็นกระบี่ไม่คำนึงที่จิ่งหยางจินหยินทิ้งไว้หรือ นับว่าสมบูรณ์พร้อมจริงๆ เพลงกระบี่ที่ผ่านการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวก็สมบูรณ์พร้อมเช่นกัน ในแสงสีแดงดุจแสงสีสนธยา ปรากฏบุคคลชุดดำคนหนึ่งเดินออกมา พลังชีวิตของคนชุดดำนี้กล้าแข็งยิ่ง ใบหน้าคลุมผ้าดำ มิหนำซ้ำสมควรเคลื่อนย้ายพลังเปลี่ยนแปลงโฉมหน้า จ้าวล่าเยี่ยมองลอดร่างแหกระบี่ไปยังฝ่ายตรงกันข้าม ไม่เอ่ยปากกล่าววาจา นางนึกคาดเดาศักดิ์ฐานะของคนนี้ว่าสมควรมีตำแหน่งในค่ายสำนักใด เนื่องเพราะเขายกมือไพล่หลังที่แสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตนเองและเย่อหยิ่งยโส คนชุดดำกล่าวว่า สมกับเป็นจ้าวล่าเยี่ยที่ร่ำลือกัน ที่น่าเสียดายคือความสำเร็จของท่าน ท่ากระบี่นี้อย่างมากช่วยให้ท่านยืนหยัดอยู่ได้ราวหายใจเข้าออกหลายสิบครั้ง ทั้งไม่มีปัญญาส่งสารกระบี่เรียกระดมศิษย์ร่วมสำนัก หมายความว่าท่านพาตัวเข้าสู่จุดอับเอง อย่างนั้นการมีชีวิตอีกอึดใจหนึ่งมีความหมายอันใด จ้าวล่าเยี่ยทราบว่าคนชุดดำกล่าวมีเหตุผล ทั้งเป็นความเย้ายวนประการหนึ่ง หนันว่างกับศิษย์สำนักเขาเขียวยังอยู่ในเทพธานี ห่างจากที่นี้เพียงสองร้อยกว่าลี้ หากรถมาด้วยระดับความเร็วขีดสุด สมควรใช้เวลาไม่นาน ปัญหาอยู่ที่ หากนางส่งสารกระบี่ขอความช่วยเหลือ จะไม่มีกระบี่บินอยู่ข้างกาย อย่างนั้นสามารถยืนหยัดได้นานเท่าใด บางทีต้องถูกฆ่าตายในเวลาชั่วพริบตา จ้าวล่าเยี่ยไม่กล่าววาจา เพราะว่าไม่มีความหมาย การถ่วงเวลาก็ไม่มีความหมาย พลังธาตุกระบี่ของนางรั่วไหลออกไปอย่างรวดเร็ว ม่านพลบค่ำหนาหนักกว่าเดิม เมื่อมันปกคลุมอารามพรตที่หักหลังหนึ่ง ให้ความงามของวัฏฏะสงสารชนิดหนึ่ง ทิวทัศน์ที่งดงามมิใช่เรื่องที่ดีงาม เพราะบ่งบอกถึงระดับความเร็วของกระบี่ไม่คำนึงลดลงทีละน้อย จึงมีสีสันแดงเข้มกว่าเดิม เนื่องเพราะเชื่องช้าลง กระบี่ไม่คำนึงก่อเกิดเสียงคลื่นกระบี่ดังขึ้น ผนังกำแพงของอารามพรตที่ถูกกระแสลมกระบี่กวาดผ่าน ปรากฏฝุ่นละอองร่วงพรั่งพรู รูปปั้นดินเผาที่ประดิษฐานในอารามพรตถูกลมฝนกัดกร่อนเหลือเพียงครึ่งเศียร ทั้งยังลดต่ำลงอย่างที่มองเห็นด้วยตาเปล่า ดินทรายร่วงพลูลงสู่พื้น คล้ายกับเป็นนาฬิกาทราย เวลากำลังเดินทางสู่ที่สิ้นสุด ขณะที่ส่วนหัวของรูปปั้นดินเผากำลังจะถูกฝนจนราบเรียบ จ้าวล่าเยี่ยพลันเคลื่อนไหวแล้ว นางยื่นมือขวาออกไป แสงสีสนธยาภายในอารามพรตรวมตัวเข้าด้วยกัน ตกอยู่ในมือนาง คล้ายกับกลายเป็นดวงอาทิตย์ดวงหนึ่ง นางกุมกระบี่ไม่คำนึง พกพาเงาที่หลงเหลือ โถมใส่คนชุดดำ ขอเพียงกระบี่ไม่อยู่ห่างจากมือ ไม่ต้องหวั่นวิตกว่าจะได้รับผลกระทบจากพลังอันกล้าแข็งของฝ่ายตรงข้าม ตอนอยู่ในศาลเจ้าไฮ่เล้งอ๋องนอกเมืองเฉาหนัน นางใช้กระบวนท่านี้สังหารพ่อบ้านของพนาไม่แก่เฒ่า คนชุดดำเยือกเย็นยิ่ง สมควรทราบล่วงหน้าว่านางมีกระบวนท่านี้ จึงหลบเลี่ยงจากประกายกระบี่หลายสาย จากนั้นฟาดฝ่ามือลง ที่ตบฟาดเป็นฝ่ามือ ที่ม้วนขึ้นเป็นแขนเสื้อทั้งสอง อาจบางทีนึกกริ่งเกรงต่อกระบี่ไม่คำนึง หรืออาจบางทีไม่ต้องการทิ้งร่องรอยเบาะแสไว้ จึงไม่ใช้ของวิเศษออก คนชุดดำม้วนแขนเสื้อทั้งสอง ราวกับคลื่นในม่านวิกาล ลมปราณแผ่พุ่งออกจากแขนเสื้ออย่างเกรี้ยวกราดดุร้าย พลังชีวิตแข็งกร้าวน่าเกรงขาม สมควรเป็นเคล็ดวิชาของสำนักมาตรฐาน จึงโอ่อ่าผ่าเผยถึงที่สุด เสียงโครมคราหนึ่ง จ้าวล่าเยี่ยปลิวลิ่วออกไป ปะทะชนกับผนังกำแพงของอารามพรต ร่างของนางร่วงลงสู่พื้นพร้อมอิฐหักที่ร่วงพรู มุมปากมีโลหิตไหลซึมออกมา คนชุดดำเพียงพลิกม้วนแขนเสื้อก็ทำลายท่วงท่าคนกระบี่รวมเป็นหนึ่งของนางไป ความสำเร็จของทั้งสองห่างชั้นเกินไป เพียงอาศัยมรรคจิต ความคิดต่อสู้และความกล้าหาญไม่อาจชดเชยได้ แต่สีหน้าของนางยังคงเรียบเฉย ปราศจากความหวาดหวั่นอันใด เนื่องเพราะนี่เป็นเรื่องที่นางล่วงรู้ตั้งแต่แรก พริบตาที่นางชนใส่กับผนังกำแพง กระบี่ไม่คำนึงที่ถูกกระแทกปลิว คล้ายได้รับพลังชีวิตใหม่ ทลายหลังคาโบสถ์ออกไป กระบี่ไม่คำนึงโบยบินไปยังสุดขอบฟ้าสาบสูญไปอย่างรวดเร็ว เพียงทิ้งเงาสีแดงเลือดไว้สายหนึ่ง นี่เป็นสารกระบี่แจ้งข่าว คนชุดดำไม่แยแสสนใจ เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่อยู่ในความคาดหมายของเขา หรืออาจบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาต้องการให้เกิดขึ้น ต่อให้จ้าวล่าเยี่ยมีความสำเร็จสูงกว่าข้อมูลที่ได้รับ สามารถทะลุทะลวงขอบเขตขั้นไร้สิ่งปิดกั้น ก็เพียงคุมกระบี่ไปได้ไม่กี่ลี้ หากว่านางคิดใช้สารกระบี่แจ้งข่าวบอกต่อศิษย์สำนักเขาเขียวในเทพธานี ได้แต่ใช้กลวิธี ตัดการติดต่อกับกระบี่ไม่คำนึง ปล่อยให้มันโบยบินไป วิธีนี้จะทำให้เจ้าของกระบี่ถูกย้อนฉกใส่รับบาดเจ็บสาหัส ภายหลังเหตุการณ์หากคิดเชื่อมโยงกับกระบี่บินใหม่ ต้องใช้เวลาบ่มเพาะอย่างยาวนาน จึงไม่คู่ควรอย่างยิ่ง ศิษย์สำนักเขาเขียวมีแต่ตกอยู่ในห้วงวิกฤต หรือรู้ตัวดีว่าต้องตาย จึงเลือกวิธีนี้ แน่นอน หากว่าจ้าวล่าเยี่ยสามารถมีชีวิตรอด ค่าตอบแทนนี้ถือว่าคู่ควร ปัญหาอยู่ที่กระบี่ไม่คำนึงอยู่ห่างจากตัว นางคิดใช้อะไรต้านทานการจู่โจมของฝ่ายตรงข้าม หรือว่านางแน่ใจว่าตัวเองต้องตาย คนชุดดำเข้าใจว่าเป็นประการหลัง เขาฟาดฝ่ามือฝ่าอากาศใส่จ้าวล่าเยี่ย อากาศพลันแปรสภาพ แสงสว่างที่ตกลงมาจากหลังคาโบสถ์เกิดการหักเหวุ่นวาย พลังสภาวะอันแข็งกล้าและต่อเนื่องไม่ขาดตอน สะท้อนสะท้านอยู่ในอารามพรต คล้ายขุนเขาแน่นขนัดเป็นชั้นๆ กดดันไปยังเบื้องหน้า แต่พลังอันรุนแรงขุมนี้ไม่ส่งผลกระทบต่ออารามพรต ผนังกำแพงที่เก่าชำรุดหาได้เกิดรอยแยกปริ กระทั่งฝุ่นละอองก็ไม่ร่วงหล่นลงมา ระดับการควบคุมที่ละเอียดถี่ยิบนี้พิสูจน์ถึงความสำเร็จอันน่ากลัวของชนชุดดำ หรือยังมีเรื่องอื่นอีก ในช่วงเวลาเช่นนี้ ยังดำเนินการควบคุมเช่นนี้ ถือเป็นเรื่องที่ไม่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง ดังนั้นในความเป็นจริง แสดงว่าคนชุดดำไม่ตั้งใจควบคุม ทุกประการเป็นไปตามธรรมชาติ กระบวนท่วงท่านี้ย่อมแฝงแนวทางธรรมชาติของฟ้าดิน จ้าวล่าเยี่ยยิ่งมายิ่งแน่ใจความเป็นมาของฝ่ายตรงข้าม ดวงตาเป็นประกายขึ้นมา ฝ่ามือของคนชุดดำพอมาถึงเบื้องหน้าจ้าวล่าเยี่ย กลับกลายเป็นหมัดข้างหนึ่ง ขุนเขาเป็นชั้นๆ ผนึกรวมเป็นก้อนหิน ความหนักหน่วงรุนแรงเป็นที่คาดคิดได้ แม้แต่กำแพงของเทพธานียังถูกหมัดนี้ต่อยทะลุไป ศิษย์สำนักเขาเขียวไม่ต้องการให้ศัตรูประชิดติดตัว ในสภาพเช่นนี้ได้แต่ใช้กระบี่บินตั้งรับ ไม่อาจจู่โจมสังหารศัตรู เท่ากับถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ คนชุดดำใช้สายตาที่มองดูคนตาย จ้องมองดูจ้าวล่าเยี่ย ท่านกระทั่งกระบี่ยังไม่มี ยังจะทำอย่างไรได้ จ้าวล่าเยี่ยชูมือทั้งสองขึ้น ต้านทานหมัดข้างนั้นไว้ เสียงฉาดคราหนึ่ง ในมือนางปรากฏสำนึกกระบี่มากมายหลายสาย สำนึกกระบี่เหล่านั้นทั้งบริสุทธิ์ ทั้งคมกล้า ตัดผนังกำแพงและเพดานโบสถ์ทั้งหมดพังทลายลงสู่พื้น